ปลาดุกนะครับ ปลาดุกนะครับ ทำต้นหญ้า ปลากดจริงด้วยครับ ปลากดจริงด้วยครับ นี่ครับ ตัวเท่าตัวเช้านะครับ ตัวกลางวันนะเช้านะครับหลังเดียวกันเลยนะครับ หลังเดียวกันเลย ชอบน้ำไหล สวัสดีครับ บ่าวขุนลานนะครับ อันนี้หมายเดิมนะครับรอบ น้ำนองนะครับปักเบ็ดน้ำนองนะครับ ตอนกลางวันก็ได้ไปประมาณ9ตัวก็แต้มนะครับอันนี้ รอบค่ำนะครับ นี่รอบค่ำ หาเหยื่อมาแล้วเหยื่อไส้เดือนนะครับ นี่รอบค่ำ ลองมาดูกันนะครับว่า จะได้สักกี่แต้มกี่ตัวนะครับ นี่ครับ เบ็ดดิ้นแล้วนะครับ ดิ้นแล้วนะครับ เห็นหนวดแล้วนะครับเห็นหนวดแล้ว ปลาดุกนะครับ นี่ครับปลาดุก หนึ่งแต้มนะครับ หลังที่3ดีครับ ต่อครับ กินแล้วนะครับ หลังนี้กินแล้วนะครับหลังนี้กินแล้ว กินแล้วนะครับ ปลาดุกนะครับ นี่ครับ ปลาดุกนะครับ2แต้มแล้วนะครับ รอบค่ำ2แต้มแล้ว ไปต่อครับ หลังนี้ดิ้นแล้วนะครับ หลังนี้ดิ้นแล้วนะครับ ปลาดุกนะครับ โอ้หลุดไปแล้ว เสียดาย ต่อนะครับ นะครับ ปลาอะไร ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ ครับ อย่างนี้ครับ นี้ หญ้าฟุ้งมาเลย เบ็ดขาดนะครับ ขาด ไม่รู้ขาดเพราะอะไร ปลาไหลหรือปลาช่อนตัวใหญ่ ว่างู งูไม่กินนะครับ ไม่ทราบสาเหตุนะครับ ไปต่อ ไม่ดิ้นแล้วนะครับ ดิ้นแล้วนะครับ ครับ ปลาท่อนนะครับ ปลาท่อน นี่ครับ ดิ้นแรงนะครับปลาท่อน ให้ปลาดุก โอเคนะครับ ต่อนะครับ อันนี้กินครับ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน เป็นเล็กเป็นน้อย ครับ ก็กินแล้ว โอ้โหหลุดไปแล้ว เปล่า ยังไม่หลุดครับยังไม่หลุด ยังไม่หลุด ให้เป็นปลาดุก นี่ครับปลาดุกตัวใหญ่นะครับ นี่ครับตัวใหญ่มาก พอตกนะครับ <laughs> หวาดเสียว หวาดเสียวมากเหมือนตัวตะกี้นะครับตกไปเลยนะครับ หลุดนะครับยังดึงไม่ขึ้นเลย ครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ วางนี่ มันจะตกมันติดปากนิดเดียวอันนี้มันติดเยอะนะครับมันตก นะครับหลังนี้กินนะครับดิ้นแล้วนะครับ หลุดนะครับ นี่ครับ โอ้อีกแล้วครับดิ้นอีกแล้วครับดิ้นอีกแล้วหลังนี้ดิ้นอีกแล้ว หลังปลากดนะครับหลังปลากด ปลากดตอนเช้าครับ ปลากดตอนเช้าแหละครับ ปลากดจริงด้วยครับ ปลากดจริงด้วยครับ นี่ครับ ตัวเท่าตัวเช้านะครับ ตัวกลางวันนะเช้านะครับหลังเดียวกันเลยนะครับ หลังเดียวกันเลย ชอบน้ำไหล ครับหลังนี้ดิ้นนะครับดิ้นแรงมาก มันติด พันนะครับพันต้นหญ้า ปลาดุกนะครับ ปลาดุกนะครับ พันต้นหญ้า ไปต่อนะครับ มาดูหลังนี้นะครับรู้สึกว่าจะดิ้นแล้วนะครับ วิ่งแล้วนะครับ เอา ดิ้นจนเหนื่อยแล้วนะครับ ปลาช่อนนะครับ นี่ครับปลาช่อน ไปต่อครับ ที่นี้ดิ้นแรงนะครับ แรงมากเลยนะครับ ปลาดุกนะครับ พันกิ่งไม้ด้วย นะครับ วางสวยนะครับ ต่อนะครับตรงนี้ติดกันนะครับ กินติดกันเลยนะครับกินแล้วนะครับ ติดกันเลย ติดกันเลยนะครับ พัน ปลาดุกนะครับ ใช้เดียวกันหมดเลยครับ ปลาขึ้นนะครับ ขึ้นตามน้ำ พยายามรอบค่ำนะครับ ต่อนะครับ อย่างนี้กินอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เคยกิน รอบหนึ่งแล้วนะ รอบสองแล้วนะครับ บางวันก็เคยกิน วันนี้กินนั่นนะครับ ปลาดุกนะครับ นี่ครับ ปลาดุก ปลาดุกนา ต่อนะครับ ตรงนี้ก็ติดนะครับ มันเป็นปลาช่อน ปลาช่อน ช่อนปลาเหลือง เล็กนะครับ กินอีกแล้วนะครับครั้งนี้โดนสองรอบแล้วนะครับ ปลาดุก หมดแล้ว โดนสองรอบแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ปลากด ปลากดนะครับโอ้โหหลุดแล้ว ปลากดนะครับ นี่ครับปลากด นี่ครับปลากดตัวใหญ่ มีสองตัวแล้วนะครับ นี่ครับ ครับกลางคืนนะครับ ได้แค่นี้นะครับ กลางคืนนะครับ แค่นี้นะครับกลางคืน พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ เจอกันอีกทีนะครับ ปลากดสองตัว ปลาช่อนสอง นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ช่วงกลางคืนนะครับ มีตัวแต้ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แต้ม ครับโอเคนะครับนี่ประมาณสัก3 กิโลนะครับ เดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้าน นี่ครับ ตอนเช้าต่อ ครับตอนเช้านี่มา กู้มาเก็บเบ็ดแล้วนะครับหลังจากเมื่อคืน ที่เรามาดู นะครับ มาดูเลยนะครับ หลังนี้ตามเคยนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ หลังนี้ก็ปลาตะเพียนนะครับ เบ็ด ลอยบนอากาศหมดนะครับน้ำแห้ง อีกแล้วครับหลังเดียวนะครับหลังเดียวติด3 รอบหลังนี้นะครับ หลังปลากดนะครับ หลังที่ได้ปลากดนะครับตอนเช้าได้ปลา ตะเพียนนะครับ หลังนี้หมานมาก เจอตัวแล้วครับ ปลาดุกนะครับหนวดอยู่ นี่ครับ ที่หลุดกลางคืนนะครับ หลังนี้แหละ หลังนี้แหละครับที่หลุดกลางคืน นี่หลุดเนี่ย นี่ครับ คืนหลุดไปทีหนึ่งครับ ตรงนี้ก็หมาน ตรงนี้ก็หมานนะครับ คืนติดหนวด นี่ติดเต็มปาก โอเคครับ เช้าได้ หนึ่งแต้มอยู่ครับปลาดุก หลังนี้ก็หมานนะครับอีกแล้วนะครับ ปลาดุก นะครับปลาดุกตัวเล็ก ปลาดุกปีนี้นะครับ นี่ปลากดน้อยนะครับ ลูกปลากดเล็ก หลุดไปละ ตรงนี้นะครับ ดิ้นแล้วนะครับ โอ้ปลาดุก ปลาดุกนะครับ นี่ครับ สองแต้มนะครับตอนเช้านี้ โอเคครับ หลังสุดท้ายนะครับ นิ่งเสย อ้าว ติดปลาดุกครับ ว่าจะไม่ติดเสร็จแล้ว นิ่ง นะครับปลาดุกปีนี้อีกแล้วปลาดุกน้อย ปลาดุกเล็กนะครับ กำลังสวยนะครับ สวยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เก็บเบ็ด โอเคนะครับ 3-4 แต้ม5 แต้ม ตอนเช้านี้นะครับเบ็ด น้ำแห้งทิ้งเบ็ดแขวนอยู่นะครับ ครับเช้านี้ได้แค่นี้นะครับ ไม่เยอะ ปลาดุก2 ตัวไซส์กำลังดี ปลาดุกเล็ก2นะครับตรงนั้นเป็นตะเพียน ตอนนี้นะครับ น้ำแห้งหมดแล้วเมื่อคืนท่วมนะครับ เมื่อคืนเก็บ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยว เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปเราจะไป ปัก ปลาช่อนน้ำหนองนะครับน้ำหนองขึ้นนะครับ อันนี้เป็น น้ำนองจากป่านะครับ ตอนนี้ลงไปทางหนองแล้วน้ำหนองขึ้นนะครับ เรา ใช้เหยื่อเขียดนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ